ฝันจงฝันต่อไป ถ้าสุขใจที่ได้เพ้อฝัน นั่งนับคืนนับวัน เพื่อสร้างฝันที่ยังห่างไกล คนอีกตั้งเท่าไร อยากจะไปถึงฝันเป็นจริง
ฮะตอนนี้เรารับสมัครทั้งนักร้อง
เจ้า
ฮะ
เจ้า
และเรายังมีการรับสมัครดาราด้วย
โอ้โหเพราะว่าเรา
โอ้โห
อ่า
อยู่ในทีมงานท็อปไลน์ไดมอนด์
ครับผมเรามีทั้ง
พอขอสมัครดาราได้โค้ดครับ
โอ้โห
อ้าวตะกี้ผีบ้าไม่ใช่เหรอ
อ๋อหายบ้าแล้วครับ
หาได้ที่ไหนครับ
โดนบุ๊บเมื่อกี้หายบ้าเลย
อ๋อโดนปุ่มหายบ้าเลย
ครับ
อ๋อจะมาเป็นดารา
ครับผมเพราะผมเคยแสดงละครมาก่อน
อ๋อ อ๋อเคยแสดงละคร
ครับ
ละครทีวี
ละครลิงครับ
โอ้นั่น
ไม่น่าเหมือนคุณประกิตเหมือนกันเลย
โอ้โห
อ๋อจะมาแสดงละคร
ครับผม
โอเคเดี๋ยวผมจะให้คุณเป็นพระเอกแต่
ครับ
จะได้หุ่นหุ่นจะได้เนอะดูข้าง
โอ้โ
ใช้ได้
ซ้ายเหมือนโจเหมือนฟ้า
ห
โอ้โห
ดูข้างขวาเหมือนย่นตั้งหัว
อันนี้
พอตั้งหน้าเหมือนหัวเก่าอีปิวอ่ะ
มันเลิกแล้ว
เลิกแล้วฮะอันนี้เดี๋ยวให้เป็นพระเอก
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะมีนางเอกของเรามา
พระเอก โอ้โห
อ๋อฮะ
จากค่ายกรุงเทพมาเลย
มาจากกรุงเทพเลย
โอ้โห
มาจากกรุงเทพ
ครับผม นางเอกของเราคนนี้อ่าขอเชิญเชิญนางเอกเลยครับ
ขอขอเชิญนางเอก
เชิญนางเอกโอ้โห
อ่
ค่
มาจากกรุง
า
ะ
เทพเลยครับ
มาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพ
โอ้โหไข่
เลย
ค่ะ
หันไข่หันโอ้โห
นั่ง นั่งรถตู้มาเลยฮะ
ปวดท้องมาได้ขึ้นเครื่องโอ้นึกว่าขึ้นเครื่อง
อ่ะน้องๆเชิญเชิญมาแล้ว
นั่ง
โอ้โห ปวด
นางเอกมาแล้วฮะ
โอ้
เป็นไงฮะเป็นไงพระเอกกับนางเอกของผม
ย ปัด
โอ้โห
เต้า
อ่ายืนทางนี้เลยฮะ
กระเดียกกระเดียกโอ้โห
เป็นไงฮะ
ก้นอย่างตู้เย็นฉี่คิ้วได้ โอ้ฝากกระทิงแดงไปแจ้ชักขวด
ว้าย
ว้าย
ไปแช่ได้ยังไงล่ะ
พระเอกกับนางเอกอย่ามาเปิงกันแตะเปิงกันว่าเนาะ
ปวด
ไม่มีไส้ทั้งคู่เลยใช่ไหม
โอ้โหเหมือนมากเลย
<laughs> อ่า โอ้เหมือนอะไรฮะ
ทั้งคู่นี่เหมือนมาก
เหมือนอะไร
เหมือนเนี่ยกับแจ็คกี้สองหางอ่ะ
<laughs> ใช่โอ้อันนี้ยืน
อ่ะ
อ่าอันนี้อันนี้ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อส้มค่ะ
อ๋อชื่อน้องส้มนะครับเดี๋ยวน้องส้มมาเป็นนางเอกของผมนะครับ
อ๋อ อ๋อส้ม ส้มแต่ถ้ามันถึงส้มบะเกี่ยงไปเนาะเนี่ย
ไม่ใช่อย่างนั้น
หน้าอย่างบะเกี่ยงโล่งใช่ป่ะ
ว้าย พูดไปเถอะเขาคงไม่รู้หรอก
อ่า
อ่าเดี๋ยวคุณเป็นพระเอก
พระเอกครับ
ของผมจะทำเป็นภาพยนตร์
อ๋อ
เก่าๆครับ
หนังเก้าเก้า โอ้โห
จากภาพยนตร์เรื่องมนต์รักลูกทุ่ง
มนต์รักโอ้หนังอมตะ
อมตะ
อ่ะ
มีที่ไหนแล้วอมตะเป็นหนังอมตะ
ครับ
ที่พระเอกชื่อพี่เขา
อ๋อพี่ขาวกับอีเลียม
ทองกวาว
โอ้
โอ้ทองกวาว
อีเหลี่ยม
ไปดูหนังช่องไหนมาเนี่ย
โอ้ย
เออเดี๋ยวคุณเป็นพระเอก
ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นนางเอกนะคะแต่เราจะเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนเป็น
จากมนต์รักลูกทุ่งนี่มันเชยไปแล้ว
ครับ
เราจะเปลี่ยนเป็นมนต์รักลูกจิ๋ม
มนต์รักลูกจิ๋ม
ครับ
โอ้ย
พระเอกพระเอกชื่อไอ้คลาว
พี่ขาว
เราจะเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนเป็น
ไอ้
ไอ้ควย
นะฮะพระเอกเปลี่ยนไปได้ขวย
อ๋อ
นะครับนางเอกในท้องเรื่องชื่อทองกวาวใช่ไหมฮะ
อ่า
อ่าเราจะเปลี่ยนใหม่น้องทองกวาวนี่จะเปลี่ยนชื่อเป็นอีจิ๋ม
อ๋อน้องจิ๋มนะ
น้องจิ๋ม
จีบ
ครับ
น้องจิ๋มนะครับอันนี้ไอ
อันนี้ไอ้คุย
ไอ้ควย
อันนี้น้องจิ๋มโอเคนะครับอ้าวกล้องพร้อม ไฟพร้อมแสงพร้อมปลากินข้าว
เฮ้ย
แสดงหนังอ่านางเอกนั่งเลยครับอ่าถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยเอาให้ได้มุมกล้องหน่อยอ่า
ครับครับ
อ่าเดินเดินเดินมาดพระเอกต้องเมาหน่อย
เมาหน่อย
อ่าพอมพอละลำพอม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  มาดพระเอกหนุ่มหล่อที่สุดในซอย
เดี๋ยว
เขาเป็นพระเอกหนุ่มที่หล่อที่สุดด้วยความที่เขาเมาเขาเอาเงินเดือนไปกินเหล้าจนหมดเขาไม่เหลือเงินเดือนเลยและแล้วเขาก็กลับมาหาเมียรักเคาะประตูเรียกเมียรัก ก๊อกก๊อกก๊อก จิ๋มจ้ะ
จิ๋มจ้ะ
เปิดประตูให้หน่อย
เปิดประตูให้ หน่อย
อย่าลากหัวยาวสิครับ
มันยาวมาตั้งแต่เกิด
เอาสั้นๆเอออ่า
นอ
เปิดประตูให้หน่อย
เปิดประตูให้ข่วยหน่อย
ไม่ไหวแล้ว
ข่วยไม่ไหวแล้ว
เมาเมา
เมาเมา
เงินเดือนข่วยก็ไม่เหลือ
เงินเดือนข่วยก็ไม่เหลือ
เปิดประตูให้เถอะ
เปิดประตูให้ข่วยเถิด
จิ๋มพูด
จิมพูด
เลย ผู้กำกับสั่งให้จิ๋มพูดเออนางเอกพูดเปิดเข้ามาเลย
เปิดเข้ามาเลย
ไอ้ควย
ไอ้
เอาชัดๆเอาชัดๆเปิดเปิดเข้ามาเลย
เปิดเข้ามาเลย
ไอ้ควย
ไอ้
เออชัดละชัดละ จิ๋มไม่ได้ปิด
จิ๋มไม่ได้ปิด
อ่าจิ๋มเปิดไว้ตั้งแต่เย็นแล้ว
จิ๋มเปิดไว้แต่เย็นแล้ว
จิ๋มแห้งมาแล้ว
จิ๋มแห้งหมดแล้ว
ไป
อะไรแห้ง
เหงื่อเหงื่อแห้งเขานั่งรอเราเหงื่อก็ออกเหงื่อ
อ๋อ แต่ข่วยเริ่มเปียกแล้ว
ไป เป็นอะไร
ตัวเปียกเหงื่อออก
อ๋อเมาเหล้า
อ๋อ
เมาเหล้า
เหงื่อออกเออ เปิดเข้ามาเลย
เปิดเข้ามาเลย
จิ๋มไม่ได้ปิด
จิ๋มไม่ได้ปิด
อ่ะจิ๋มลุกขึ้นเปิดประตูให้หน่อยทำท่าเปิดประตู อะไร
เข้ามาเลยประตูไม่ได้ล็อก
อยู่ข้างนอก
มันต้องอู้
อยู่ข้างนอกเออและแล้วพอเห็นหน้าอีจิ๋มไอ้ขวยก็นั่งคุกเข่า
นั่งคุกเข่า
คุกเข่า มาขอโทษเมียรักเออ
นั่ง
จิ๋มจ๊ะ
จิ๋มจ้ะ จิ๋มเป็นหวัดเหรอจ๊ะ
ทำไม
น้ำมูกจิ๋มไหล
ไม่ใช่ จิ๋มก็กินยาแล้ว
ยาอะไร
ทิปปี้เออทิปปี้
ทิฟฟี่
เออจิ๋มจ๊ะ
จิ๋มจ้ะ
ผิดไปแล้ว
ควยปิดไปแล้ว
ขวยขอโทษ
ควยขอโทษ
ขวยไม่เคยทำให้จิ๋มผิดหวังเลย
ควยไม่เคยทำให้จิ๋มผิดหวังเลย
ขวยรักจิ๋มเสมอ
ควยรักจิ๋มเสมอ
ถ้าขาดจิ๋มไป
ถ้าควยขาดจิ๋มไป
ขวยคงอยู่ไม่ได้
ควยคงอยู่ไม่ได้
ขวยคิดถึงจิ๋ม
ควยคิดถึงจิ๋ม
จิ๋มพูด
จิ๋มพูด
อีกแล้ว ไม่ต้องพูดนางเอกเขาจะพูดเออเออ ดีมาก
ดีมาก
ไอ้ควย
ไอ้
ที่พูดกับจิ๋มรู้เรื่อง
ที่พูดกับจิ๋มรู้เรื่อง
และแล้วด้วยความโมโหไอ้ควยง้อเท่าไหร่อีจิ๋มก็ไม่ให้อภัยไอ้เลยสะบัดหน้าหนี
จ้า
นี่มันจะรอดไหมเนี่ย และแล้วอีจิ๋มด้วยความที่รักผัว เลยเดินเข้ามา ง้อผัว ง้อไอ้ขวยเข้ามากอดไอ้ขวย อ่ากอดกอดกอดหลังกอดหลังอ่าตาม
กอดเลยกอดกอดเอว
อ่ากอดเอวกอดเอวกอดเอวอ่านี่กอดอ่านี่กอดไว้เลย
อ่า
ยัง
โอ้โอ้ยยังมา
เขากอดเฉยๆ
ยังมาน้อยหิงไฟด้วยเสีย
เขากอดเฉยๆและแล้วไอ้ขวยด้วยความโมโหง้อเท่าไหร่อีจิ๋มก็ยังไม่ให้อภัย เห็นแล้วอีจิ๋มเข้ามากอดเลยสะบัดมืออีจิ๋มออกไป
ปล่อยมันอยู่เอี้ยบอ
เออ
ไอ้ขวย มาดพระเอกเราโมโหแล้วนางเอกเข้ามาง้อเราไม่สนใจเราต้องสะบัดมือออกไปอ่า
เออ
และแล้วด้วยความโมโหไอ้ขวยก็สะบัดมืออีจิ๋มออกไป
ล้อมสักกำบอก
โอ้โอ้น่ะ
กำลังอุ่นแหละ
มัน โอ้
ไม่ใช่
โอ้ย
เราต้องสะบัดเราเป็นลูกผู้ชาย
อ่า
เราสะบัดมือไปเลยอ่าและแล้วด้วยความโมโหไอ้ขวยก็สะบัดมือไอ้จิ๋มออกไป
ไป
โอ้โหมึงมีแรงไล่แค่นี้เองเหรอ
แรงที่สุดละ
และแล้วอีจิ๋มด้วยความโมโหง้อเท่าไหร่ไอ้ขวยก็ไม่ยอมให้อภัยอีจิ๋มเลยตบหน้าไอ้ขวยหนึ่งที
เออ
โอ้โหเดี๋ยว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 
โอ้โหนางเอก
นางเอกอีจิ๋มเธอมานี่กัน
มันให้กินข้าวนึ่งมันให้อย่าบะหมี่แห้งเห็นกันเนี่ย
ตบมัน ตบมันต้องตบให้สมจริงสมจังเออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจิ๋มนี่หลบมาจิ๋มขาวหลบเอาจิ๋มดำแทน
เออ เออ
อ๋อบ้านเขาจิ๋มเศร้า
ว้าย อ่าอ่า และแล้วอีจิ๋มด้วยความโมโหก็ตบหน้าไอ้ควยหนึ่งทีอ่านี่อย่างนี้เอาให้ได้ยินเสียงนะอ่า และแล้วด้วยความโมโหอีจิ๋มก็ตบหน้าไอ้ควยหนึ่งที โอ้โห เป็นเป็นยังไงไอ้ควย เป็นยังไง
หนังเลิกหรือยัง จบละ
เป็นยังไงฮะ เบอร์หรือเปล่า เป็นยังไงฮะ โอเคขอขอบคุณกับน้องส้มหน่อยครับเสียงปรบมือให้น้องส้มหน่อยอ่า โอ้โหเป็นยังไงความรู้สึกฮะ
เออชา
เอาโอเค